เรียกว่าอยู่ดีๆก็งานเข้าถูกด่าถูกแฉสารพัดไม่จบไม่สิ้นจริงๆสำหรับเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโมนิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับที่ก่อนหน้านี้มีคนออกมาทวิตข้อความหยาบคาย เท่านั้นยังไม่พอสดๆร้อนๆเพิ่งจะมีประเด็นเพจหนึ่งออกมาแฉว่าหนุ่มเบิร์ดมูฟออนไปกับสาวคนใหม่แล้วแค่สร้างกระแสขายของให้ FC เห็นใจเท่านั้นทำให้ล่าสุดหนุ่มเบิร์ดต้องออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story ด้วยข้อความว่าเพจอะไรนะบอกเรามีแฟนใหม่แล้ว เอาสมองหรือเอาส้นจุดจุดจุดคิดครับก็คิดได้เนาะคนคุยยังไม่มีเลย ทุกวันนี้พยายามอยู่กับเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียว ก่อนจะลง IG Story เป็นภาพทานหมูกระทะกับเพื่อนพร้อมแคปชั่นว่ามากินหมูกระทะกับแฟนใหม่ ซึ่งแฟนใหม่คนนี้นะคะก็คือเพื่อนของหนุ่มเบิร์ดนั่นเอง